ที่อีกหนึ่งคนเห็นว่ามีคนเห็นว่าคุณไอซ์อธิชนันเขาไปฝากไข่ เขาก็เลยบอกว่าอันนี้มันการเป็นการเร่งแต่งงานหรือเปล่ามาพอ
อ๋อกับ คุณแชปวรากรใช่ไหม
ใช่คุณแชมป์อืม
คุณคุณแชปไม่ใช่เหรอ
ใช่
เออ
เขาชื่อแชปขออภัยทีนี้คนก็เลยไปโฟกัสเรื่องการแต่งงาน
เออ ครับ ครับ
เออ ต้องถามสักหน่อยว่ามันจริงไม่จริงยังไงนะคะ นี่พอมีรูปคู่คนเขาก็คิดไปไกล แต่ทั้งคู่ก็คบหาดูใจกันมาประมาณ
ฮะ
หนึ่ง ปีกว่านะคะ ถามซะหน่อยว่าฝากไข่แล้วเตรียมตัวเข้างานวิวาห์กันไหมนะคะ เธอบอกงี้ความรักอะแฮปปี้นะ จนมีการพูดคุยเรื่องอนาคตกันบ้าง แต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะ
อืม
ส่วนเรื่องฝากไข่อะก็คือฝากไว้หลายปีแล้วด้วยอืมเป็นการวางแพลนสำหรับอนาคตด้วยวัยที่เธอสามสิบกว่าแล้ว
อ๋อ
แต่ก็ไม่อยากไปกดดันฝ่ายชายอะไรมากนะคะ ความรักทุกวันนี้ก็พยายามดูแลกันทุกวันทำให้วันนี้ดีที่สุดค่ะ
คือการฝากไข่อะไอ้ฝากไว้ตั้งแต่ สามสี่ ปีที่แล้วด้วยซ้ำคือฝากไว้แล้ว ตอนนั้นน่าจะสักสามสิบ สาม สามสิบสอง สามสิบสามก็เออฝากเลยดีกว่า เพราะว่าเราอะมีจุดมุ่งหมายในชีวิตคือเราเราเป็นคนรักเด็กเราเราอยากมีลูก เออเราก็เลยอ่ะตรงไปฝากไข่เลย คือจริงๆอะ อายุที่เหมาะสมมันควรมีก่อน สามสิบ โดยโดยประมาณเนาะเพื่อให้แบบให้ลูกเราแข็งแรงแล้วเราเองเราก็มีกำลังที่จะเลี้ยงเขาให้ดีอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าในเมื่อมันไม่ได้เป็นไปตามเป้าอ่ะเราไม่กดดันตัวเองแล้วเราก็ไม่อยากกดดันคนข้างๆเราอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเอาเอาตอนที่เราพร้อมดีกว่า
แน่ใจว่าปีนี้ไม่มีข่าวดีแน่นอน
ทักไปเลยครับ
ยังค่ะแต่คืออย่างที่แชปเขาบอกแหละเขาก็จะบอกว่าแบบเฮ้ยเขาพยายามอยู่นะเขากำลังตั้งใจนะเขาพยายามเร่งตัวเองอยู่นะเพราะว่า
เชิญเฮียซง
เขาก็รู้ว่าเราอายุเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราเราไม่กดดันเขาเลยคือเขาก็จะแบบเขาก็จะกลัวว่าเขาก็จะบอกว่าเออเขาจะเร่งนะเพราะเขากลัวเราไม่อยู่เขากลัวเราไม่รออะไรเงี้ยแต่เราก็จะบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเราเข้าใจแล้วอีกอย่างคือเราฝากไข่แล้วมันไม่ต้องห่วงไม่ต้องกดดันอะไรเรื่องนี้เลยทุกครั้งความรักคือหวัง
พี่บอลเชิญยิ้มครับเชิญครับ
จากฝากชีวิตไปหมด
หมดค่ะ คือไม่ใช่คือคือทุกคนอะเวลามีความรักอะเชื่อว่าอยากจะทำให้ความรักครั้งนั้นเป็นครั้งสุดท้ายอยู่แล้ว เอออยากจะให้ความรักครั้งนั้นดีอยู่แล้ว